ถ้าใจเรานิ่ง ใจเราไม่หวั่นไหว คือสามารถปล่อยวาง อารมณ์ได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราจะอยู่เหนือ เหนืออุปสรรค เหนือ เหตุและผลที่ ที่มันถาโถมเข้ามา ผู้ที่ ได้อยู่ใกล้ชิดท่านแล้วก็เห็น ท่าน ปล่อยวางได้ ไม่ว่าจะมี เหตุมีอะไรก็ตาม ท่านจะนิ่งๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางครั้งเวลานั่งรถไปกับท่าน รถเกิดอุบัติเหตุนะ มีรถคันอื่นมาชน แต่เนื่องจากรถที่นั่งไปมันเป็นคันใหญ่ มันก็ไม่สะเทือนอะไรเท่าไหร่ แต่ความเสียหายของรถนั้นมี แต่ความกระทบกระเทือนมาถึงท่านไม่มี ท่านก็ นิ่งๆเฉยๆ ก็ลงจากรถมา แล้วก็มาดูคู่กรณี เมื่อก่อนเดินทาง ไปภูเขาลูกโน้นลูกนี้หรือว่า ท่านจะพาเดินทางบ่อย ก็จะเห็น เห็นเหตุต่างๆ ระหว่างสองข้างทางหรือ ไปเมืองโน้นเมืองนี้ก็เห็น คนมาพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟัง ท่านฟังแล้วท่านก็นิ่งๆ นิ่งๆ เหมือนกับท่านแผ่เมตตา เพราะว่าท่านอยู่เหนือ เหนือเหตุและผลอยู่เหนือ สิ่งที่ จะมาดึงหรือชักจูงให้ใจของท่าน เข้าไปผูกมัด ยุ่งเกี่ยว ทุกสภาวะ ท่านจะนิ่งๆ ที่ทำอย่างนั้นได้เพราะว่าท่านปล่อยวาง ปล่อยวางไม่มีอะไรเลย ในตัวท่านไม่มีอะไร ในใจท่านก็ไม่มีอะไร ท่าน ให้ฝึก ปล่อยวางบ่อยๆ ตั้งแต่ลืมตา ทำภารกิจทำโน่นทำนี้ทุกอย่าง ท่านบอกว่า ใจของเราให้มีความรู้สึกว่าปล่อยวางตลอด ฝึกจนเป็น อุปนิสัย จนเป็นความเคยชิน